สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องวันของหยกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะเป็นรายการ Invest-Time นะครับ ซึ่งเป็นรายการใหม่ที่ผมทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็น EP แรกเลยนะครับ เรามาอยู่กันกับหุ้น PTTOR นะครับ ที่ทุกคนน่าจะจับตามองกันอยู่นะครับสำหรับ ช่วงนี้เลยนะครับ ซึ่งจะเปิดให้จองเนี่ยในวันที่ 24 มกรานี้แล้วนะครับ แล้วก็จะมาดูรายละเอียดกันว่า ทำไมเราถึงต้องจองซื้อหุ้นตัวนี้นะ ขั้นตอนของการจองเนี่ยมัน เป็นยังไงบ้างนะครับทำยังไง หลังจากที่เราจองเสร็จแล้วเราจะได้หุ้นมายังไงนะครับ มันจะหน้าตาแบบไหนเนาะ สมมุติเราอยากจะขาย หรือว่าอยากจะทำอะไรกับหุ้นตัวนี้นะครับ เราจะต้องไปที่ไหนบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้สำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาบอกกันหมดเลยนะครับ นั่งแกะกันให้หมดเลยว่าเราจะทำยังไงนะครับ มาเริ่มอันแรกกันเลยนะครับ ก็คือหุ้น PTTOR เนี่ยเขาทำธุรกิจ 3 ประเภทด้วยกันนะครับ ก็เป็นประเภทแรกจะเป็นธุรกิจน้ำมัน ก็คือปั๊มปตท.ที่ เราเห็นอยู่ทั่วประเทศของเราเลยนะครับ แล้วก็ในปั๊มปตท.เราจะเห็นว่ามี PTT Fit ในบางสาขา ซึ่งจะเป็นพวกซ่อมรถอะครับ อันนี้ก็บางคนอาจจะพอนึกออกกันเนาะ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็น PTT Lubricant อันนี้จะเป็นในส่วนของปิโตรเลียม ซึ่งอันนี้เราอาจจะไม่ได้มองเห็นกันว่ามันมีนะครับ ส่วน ในประเภทต่อมาก็คือประเภทที่เป็น non oil หรือว่าไม่ใช่น้ำมันนะครับ อันนี้ ถ้าใครนึกออกก็จะนึกออกในส่วนของ Amazon เป็นหลักเนาะ ซึ่งจริงๆตรงนี้มันไม่ได้มีแค่ Amazon อย่างเดียว แต่ว่ามันจะมีทั้ง Jiffy นะครับ มีทั้งในส่วนของ Texas Chicken นะครับ แล้วก็จะมีฮั่วเซ่งฮงอยู่ด้วยนะ ในตรงนี้นะครับ แล้วก็ในประเภทที่3ก็จะเป็นธุรกิจต่างประเทศนะ คือเขาไม่ได้ทำแค่ในประเทศเนาะ เขามีต่างประเทศด้วยก็คือไปเปิดร้านค้าปลีกพวก Amazon Jiffy แล้วก็ไปเปิดปั๊มน้ำมัน PTT Station นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ PTT Fit Auto ไปอยู่ในนั้นด้วยนะครับสำหรับธุรกิจต่างประเทศนะครับ ซึ่งอันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ ทีนี้สัดส่วนกำไรของเขานะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนน่าจะพอนึกออกก็คือมาจากคาเฟ่ Amazon เป็นหลักเลยถึง 35% นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของปั๊มน้ำมัน PTT Station อีก 30% รองลงไปก็จะเป็น Jiffy อีก 25% นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยคือพื้นที่เช่าในปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Fit Auto เนี่ยอีก 10% นะครับ พอเขาเอาธุรกิจตัวเนี้ยมาเข้าตลาดหลักทรัพย์ ได้เงินที่พวกเราเนี่ยไปจองซื้อนะครับ ไปก้อนหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะเอาเงินไป ลงทุนต่อหรือว่า scale up ตัวธุรกิจของที่เขาทำอยู่แล้วเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ ในแผนการใช้เงินระดมทุนตรงนี้นะครับเขาจะไปขยายสถานีหรือว่าปั๊มปตท.เนี่ยเพิ่มอีก 13,300 ล้านบาท ส่วนของ Amazon ที่เป็นกำไรหลักของธุรกิจเลยเนี่ยไปลงทุนถึง 9,800 ล้านบาท อาจจะทำให้กำไรที่เขาได้มาเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างชัดเจนเห็นชัดเจนนะครับ จากตรงนี้เนาะ ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมหุ้นตัวนี้เนี่ยถึงน่าลงทุนนะครับ แล้วก็ถึงน่าจับจองเป็นเจ้าของกัน เรามาดูในวิธีการจองซื้อกัน วิธีการจองซื้อเนี่ยเราก็จะแบ่งกลุ่มคนที่จะเข้ามาซื้อเนี่ยเป็นคน2กลุ่มด้วยกันนะครับ ก็คือกลุ่มแรกก็คือคนที่ยังไม่เคยเล่นหุ้นเลย แล้วก็ไม่เคยมีบัญชีหลักทรัพย์หุ้นตัวนี้เลยนะครับ ส่วนกลุ่มคนที่2นะครับก็คือคนที่มีบัญชีหลักทรัพย์อยู่แล้วซื้อหุ้นปตท.ไว้ แต่ว่าในคลิปนี้ขออนุญาตพูดถึงคนที่ยังไม่เคยซื้อหุ้นเลย แล้วก็ยังไม่มีบัญชีหลักทรัพย์เป็นหลักนะครับ เพราะว่าคนที่เล่นหุ้นอยู่แล้ว หรือว่ามีบัญชีอยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะพอเห็นภาพว่าเราซื้อหุ้นมาแล้วมันจะไปอยู่ตรงไหน เราจะขายได้ยังไงนะครับ ตรงนี้ สำหรับ การจัดขายจัดจองนะครับ ก็จะเปิดให้จองตั้งแต่วันที่ 24 มกรานะครับ เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์เวลาเที่ยงตรงนะครับ แล้วก็ราคาขายเนี่ยจะอยู่ที่ 16-18 บาทต่อหุ้น ซึ่งมองว่าน่าจะเป็นที่ 18 บาทนะครับ ขั้นต่ำในการซื้อเนี่ยจะอยู่ที่ 300 หุ้นนะครับ ทีนี้ ช่องทางการจองนะครับ ก็จะมี 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 เลยไปจองที่สาขาของธนาคารที่เปิดให้จองนะครับ ก็คือจะมีธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงเทพ แล้วก็ธนาคารกสิกรนะครับ ส่วนช่องทางที่2นะครับ ก็จะเป็นช่องทางการจองผ่านแอปพลิเคชันหรือก็คือแอปพลิเคชันบนมือถือของเราเนี่ยแหละนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่างๆนะครับ ในการจองเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ เริ่มแรกที่ธนาคารกรุงไทยกันก่อน ธนาคารกรุงไทยเนี่ยก็จะมี 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือซื้อผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ วิธีที่ 2 ก็คือไปที่สาขาเลย ซึ่ง 2 วิธีนี้มันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ แล้วก็เหมาะกับแต่ละคนต่างกันด้วยนะครับ ผมมองว่าถ้าซื้อบนมือถือเลยเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่มีบัญชีหลักทรัพย์อยู่แล้ว หรือว่ามีบัญชีหุ้นอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าไปที่สาขาเนี่ยผมแนะนำว่าจะเหมาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นหุ้นเลย แล้วก็ไม่มีบัญชีหลักทรัพย์อยู่ในมือนะครับถามว่าทำไม เพราะว่าคนที่ไม่มีบัญชีหุ้นอยู่เลยนะครับ เวลาจองซื้อหุ้นมาเนี่ยเราจะได้มาเป็นเขาเรียกว่าใบหุ้นกู้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเวลาที่ หุ้นเขาเปิดซื้อขายแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถเอาใบเนี้ยไปขายได้ทันที เราต้องเอาใบหุ้นกู้ตัวนี้นะครับ ไปให้โบรกเกอร์ของหลักทรัพย์ ที่เราเปิดพอร์ตอยู่ นะครับ เพื่อให้เขาเอาใบหุ้นตัวเนี้ยเข้าไปในบัญชีหุ้นของเราให้เรียบร้อย แล้วหลังจากเอาเข้าบัญชีหุ้นแล้วเนี่ย เราก็ต้อง ไปที่โปรแกรมซื้อขายนะครับ เพื่อกดขายหุ้นอีกทีถึงจะขายได้ ซึ่งระยะเวลาตั้งแต่เปิดบัญชีหุ้น เอาใบหุ้นเข้าพอร์ตแล้วก็กดขายเนี่ย ก็อาจจะใช้เวลาตั้งแต่ 7-10 วันเลย อันนี้แล้วแต่หลักทรัพย์ว่าเขาจะดำเนินการได้เร็วแค่ไหนนะครับ เรามาดูขั้นตอนของธนาคารกรุงไทยกันเลยนะครับ เขาก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 10 ขั้นตอนนะครับสำหรับแอปบนมือถือนะครับ ก็คือ พอเราโหลดแอปมาแล้วใช้งานครั้งแรกนะครับ แล้วเขาจะให้เราทำแบบสอบถามประเมินความเสี่ยงนะครับ ก็ใครที่ใช้แอปอยู่แล้วก็น่าจะเคยทำแล้วตรงนี้ พอเปิดแอปขึ้นมาเสร็จนะครับ ให้หาเมนูที่ชื่อว่า Primary Market นะครับ แล้วก็ไปเลือกหลักทรัพย์ที่ต้องการจองซื้อนะครับ ก็ จะเห็นชื่อ PTTOR เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้สำหรับวันที่ลงคลิปเนี่ยน่าจะเห็นแล้วนะครับ แล้วก็ พอกดเข้าไปปุ๊บ เราก็จะ เห็นหนังสือชี้ชวนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดข้อมูลของหุ้นนะครับ ว่าเขาจะขายที่กี่บาท เอาเงินไปทำอะไร แล้วแผนพัฒนาธุรกิจเขาเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้เขาก็จะ ให้เราอ่านก่อนเพื่อเป็นการตัดสินใจครั้งสุดท้ายก่อนที่จะ ซื้อหรือว่าจองนะครับ พอเสร็จขั้นตอนนี้กดยอมรับเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็จะระบุจำนวนที่ต้องการซื้อแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีประเด็นก็คือ ในจำนวนที่ต้องการซื้อนะครับ เวลาเราซื้อเราจะจองขั้นต่ำได้300ถูกไหม แต่อันเนี้ยเขาจะไม่ได้นับว่าใครมาจองเร็วจองช้า คือไม่ได้มาก่อนแล้วจะได้ แต่เขาจะนับจากคนที่ซื้อ300หุ้นก่อนก็คือขั้นต่ำก่อน ให้ ได้ครบทุกคน ถ้า300ครบทุกคนเมื่อไหร่ เขาก็จะขยับไปที่400หุ้น 400หุ้นมีใครเลือกซื้อบ้าง เขาก็จะ ขายให้คนที่ สั่งซื้อ400หุ้นให้ครบ ทุกคน แล้วค่อยขยับไป500หุ้น เพราะฉะนั้นคนที่สั่งจอง300หุ้นเนี่ย ก็จะได้ค่อนข้างชัวร์ แต่ถ้าใครที่สั่งจอง400หุ้น500หุ้น600หุ้น ก็จะมีโอกาสได้น้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ ต่อมานะครับก็ จะเป็นขั้นตอน ตรวจสอบบัญชีที่ต้องการชำระเงินนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไร แต่ประเด็นหลักๆก็คือ เขาจะให้เลือกด้วยว่าวิธีการรับใบหลักทรัพย์ หรือว่ารับหุ้น PTTOR เนี่ยเราจะรับไปที่ไหนนะครับ เขาจะให้มา 3 วิธีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีแรกคือรับเป็นใบหุ้นกู้ที่ผมบอกไปตอนแรกว่ามันจะมาเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องเอาไปให้โบรกเกอร์เพื่อเอาเข้าโปรแกรมหรือเอาเข้าบัญชีของเรานะครับ เพื่อขาย นะครับ ส่วนวิธีที่ 2 ก็คือคนที่มีบัญชีหุ้นหรือบัญชีหลักทรัพย์อยู่แล้วของธนาคาร ก็สามารถเลือก เพื่อเอาเข้าบัญชีหลักทรัพย์ของธนาคารกรุงไทยได้เลยนะครับ ส่วน 3 ก็คือสำหรับคนที่มีบัญชีหลักทรัพย์ของหลักทรัพย์อื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่ 3 แบงก์นี้นะครับ ก็ให้จำเลขบัญชี 7 หลัก นะครับ เพื่อมากรอกให้เขารู้ว่าต้องโอนหุ้นตัวนี้ไปให้ที่บัญชีหลักทรัพย์นี้นะครับ ก็ต้องเตรียมเลข 7 หลักมาที่เป็น username ในการล็อกอินของเรามาใช้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นตรวจสอบรายละเอียดการจองซื้อแล้วก็ยืนยันการจองซื้อผ่านรหัส OTP นะครับ แล้วระบบก็จะแจ้งยืนยันแล้วเราก็รอตรวจสอบว่าสรุปแล้วเราจะได้หุ้นตัวนี้ไหม ถ้าไม่ได้เงิน ที่เราจ่ายไปแล้วจะโอนกลับเข้ามาที่บัญชีธนาคารของเราโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าถ้าจองแล้วไม่ได้เงินจะไปไหนนะครับ ก็คือกลับมาที่บัญชีของเราแน่นอนนะครับ ตรงนี้ ส่วนธนาคารต่อมานะครับ ก็คือธนาคารกรุงเทพของธนาคารกรุงเทพเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 2 วิธีใหญ่ ๆ เหมือนกัน ก็คือไปที่สาขา กับใช้แอป mobile เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ คนที่ยังไม่มีบัญชีหลักทรัพย์เนี่ยก็แนะนำว่าไปที่สาขาแล้วก็เปิดบัญชีหลักทรัพย์พร้อมกับจองหุ้นไปเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาต้องไปหลาย ๆ รอบนะครับ ส่วนแอปพลิเคชันของแบงก์กรุงเทพเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 8 ขั้นตอนนะครับ ก็คือ เข้าไปเลือกเมนูการลงทุน แล้วก็ใส่รหัสผ่าน 6 หลักนะครับ แล้วก็ สร้างโปรไฟล์จองซื้อหุ้นกู้ อันนี้เขาให้เลือกหัวข้อนี้นะครับ แล้วก็ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อย แล้วก็เลือกวิธีการรับหลักทรัพย์นะครับ ตรงนี้เขาก็แบ่งเป็น 3 วิธีเหมือนกัน เหมือนของแบงก์กรุงไทยเลยนะครับ ซึ่ง 3 วิธีนี้อย่างที่ผมบอกว่าจะแบ่งเป็นใบหุ้นกู้ แล้วก็เป็นหลักทรัพย์ของธนาคารเอง แล้วก็เป็นหลักทรัพย์ของบริษัทอื่นที่เป็นบริษัทหลักทรัพย์นะครับ ที่เราไปเปิดบัญชีไว้ ตรงนี้ก็ต้องเลือกให้ดีนะครับ ตรงนี้ ส่วนที่เหลือก็จะเหมือนกันเลยก็ เลือกบัญชีรับเงินหรือคืนเงินเวลาที่สมมุติเราจองแล้วถ้าเราไม่ได้เขาก็จะคืนเงินกลับมานะครับ แล้วก็ตรวจสอบความเรียบร้อยกดยืนยันนะครับ ประมาณนี้ที่เหลือก็เหมือนเดิมคือกดยืนยันตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับประมาณ8ขั้นตอนของธนาคารกรุงเทพนะครับส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นธนาคารกสิกรอันนี้จะแตกต่างจากธนาคารอื่นนะครับเพราะว่าธนาคารกสิกรเนี่ย จะสามารถไปจองหุ้นเนี่ยได้ที่สาขานะครับแล้วก็ผ่านตัวเว็บไซต์นะครับคือไม่ได้ผ่านแอปพลิเคชันแต่จะต้องไปจองซื้อผ่านเว็บไซต์ของกสิกรก็คือ KMI Invest นะครับพอเราไปสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์เสร็จเราจะต้องไปจ่ายเงินบน K Plus ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของ KBank นะครับอันเนี้ยจะยุ่งยากหน่อยก็คือเราต้องเข้าเว็บไซต์แล้วก็สลับไปที่แอปพลิเคชันสลับไปสลับมานะครับทีนี้ การเตรียมเอกสารนะครับอันนี้สำคัญมากถ้าเราจะไปซื้อหรือว่าไปจองหุ้นที่สาขานะครับ ให้เอาบัตรประชาชน ตัวจริงไปด้วยเลยก็ดีนะครับแต่อันนี้เขาบอกว่าให้เอาสำเนาไปแต่ผมแนะนำว่าเป็นตัวจริงไปเลยดีกว่าเผื่อว่าใครที่ยังไม่มีบัญชีหลักทรัพย์เนี่ยก็เปิดบัญชีหลักทรัพย์ไปด้วยเลยนะครับแล้วก็หน้าแรกของสมุดเงินฝากนะครับอันนี้ต้องเอาไปด้วยนะครับ เพราะถ้าเราจะเปิดบัญชีหลักทรัพย์มันจะมีส่วนหนึ่งที่เรียกว่าการตัด ATS หรือว่าการตัดอัตโนมัตินะครับเวลาเราฝากเงินถอนเงินเนี่ยเราจะสามารถทำบนเว็บไซต์ได้เลยไม่จำเป็นต้องไปที่สาขาเพื่อฝากเงินหรือว่าถอนเงินนะครับตรงนี้ ก็แนะนำว่าให้ติดไปด้วยนะครับแล้วก็ให้เลือกทำ ATS ไปด้วยเลยเวลา ซื้อขายหลักทรัพย์หรือว่าจะถอนเงินเนี่ยมันจะได้สะดวกนะครับไม่งั้นเราต้อง ไป ทำเอกสารในการขอถอนเงินหรือว่าขอฝากเงินเนี่ยที่สาขานะครับอันนั้นก็จะลำบากขึ้นอีกนิดนึงนะครับแต่ถ้าใครลืมก็เปิดไปก่อนได้แล้วค่อยส่งเอกสารตามหลังก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีบัญชีหลักทรัพย์แล้ว บอกว่าเฮ้ยมันจะเปิดจองแล้วนะครับก็ไปจองก่อนเลยแล้วก็เอาใบหุ้นมาแล้วค่อยเปิดบัญชีหลักทรัพย์ตามหลัง แล้วค่อยเอาใบหุ้นตัวเนี้ย เซ็นกำกับหลังแล้วส่งให้โบรกเกอร์นะครับให้เขาเอาหุ้นของเราอะ เข้าบัญชีของเราให้เรียบร้อยนะครับก็จะใช้เวลาประมาณ 3-7 วันอาจจะไม่เกินนี้นะครับ ก็ จะทันวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่จะเปิดซื้อขายวันแรกพอดี นะครับ แต่ว่าถ้ามันมีปัญหา อย่างเช่น ลายเซ็นไม่ตรงนะครับ อันนี้จะเป็นปัญหาที่ เจอบ่อยมากๆนะครับ ก็คือลายเซ็นไม่ตรงแล้วโดนเอกสารตีกลับ อันนี้เนี่ยต้องระวัง เพราะว่าถ้าเอกสารตีกลับปุ๊บมันต้องเริ่มทำใหม่หมดเลยอันเนี้ยก็อาจจะเสียเวลาเพิ่ม อาจจะไม่ทันวันที่ 11 กุมภานะครับ ซึ่งเป็นวันที่ซื้อขายวันแรกอันนี้ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ ต้องตรวจสอบลายเซ็นให้ดีนะครับ ทีนี้เป็นข้อเสนอเพิ่มไว้ว่า สมมุติว่าเราได้หุ้นมาแล้วนะครับ หรือว่าได้ใบหุ้นมาแล้ว เวลาที่เราจะขายหุ้นอันเนี้ย จะมีหลาย ๆ คนที่ถามเข้ามาว่า แล้วเราซื้อหุ้นมาแล้ว เราจะขายยังไงดูราคายังไงนะครับ เวลาเราเปิดบัญชีหลักทรัพย์เนาะ ที่หน้าเว็บไซต์ของเขาจะมีให้ล็อกอินสำหรับเข้า บัญชีหลักทรัพย์ของเรานะครับ แล้วก็ใส่ username แล้วก็ password ให้เรียบร้อย เวลาเปิดบัญชีครั้งแรกเขาจะให้เรา ตั้ง PIN 6 ตัว อันนี้ก็อย่าลืมด้วย เพราะว่าถ้าเราใส่ผิด 3 ครั้งบัญชีจะล็อก ถ้าล็อกก็ต้องโทรไปหาโบรกเกอร์นะครับ เพื่อให้เขาปลดล็อกให้ ทีนี้พอเราล็อกอินเข้ามาแล้ว เราก็จะเห็น หน้าตาเว็บไซต์นะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วตัวโปรแกรมสำหรับซื้อขายหุ้นเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนบนขวามือนะครับ ที่ชื่อว่าสตรีมมิ่งให้กดเข้าไปตรงนั้นนะครับ เราก็จะได้หน้าตาโปรแกรมซื้อขายของสตรีมมิ่งขึ้นมา แล้วเราก็จะเข้าไปดูตัว PTTOR ได้ว่า ตอนนี้ราคามันเท่าไหร่แล้ว แล้วก็เราจะขายหุ้นตัวนี้ที่ราคาเท่าไหร่ วิธีการใช้งาน อาจจะหาข้อมูลเพิ่มเติมจากใน Google จากใน YouTube ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็มีสอนแบบเยอะมากมายไปหมดแล้ว หรือว่าถ้าอยากได้แบบทางตรงจริงๆ ก็ลองโทรหาโบรกเกอร์ที่เราไปเปิดบัญชีหลักทรัพย์ไว้ ถ้า โบรกเกอร์ไหนเนาะที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ก็อาจจะลองฝากข้อมูลการเปิดบัญชีข้อมูลวิธีการซื้อขายหลักทรัพย์ หรือว่าข้อมูลต่างๆ เอามาฝากไว้ข้างล่างคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์ต่อทุกคนเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนในการจองซื้อตั้งแต่ซื้อยังไงหุ้นเขาทำอะไรเอาเงินไปทำอะไร แล้วก็ซื้อมาแล้วจะเอาไปไว้ที่ไหน ถึงเวลาอยากขายเราต้องทำยังไง ถ้า ใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากติดตามพวกเราในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย